สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ความรักของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Queen of Pentacles Nine of Swords Judgment King of Pentacles Nine of Cups Eight of Wands The Moon Ten of Swords Nine of Wands The Tower ในความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้ เป็นความรู้สึกเป็นความรัก เป็นการเริ่มต้นในเรื่องของความรัก มีความหนักแน่น ชาวธาตุดินโดยพื้นฐานดวงแล้วคุณเป็นคนหนักแน่น จิตใจหนักแน่น มั่นคง ซื่อตรง ซื่อสัตย์ ในเรื่องของความรัก รักใครก็รักจริง ตรงไปตรงมา เป็นคนที่เปิดเผย เก็บอารมณ์ความรู้สึกไม่ค่อยเก่ง รักก็บอกนะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วชาวธาตุดินสำหรับราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ความรักในช่วงตอนนี้มันหมายถึงความหนักแน่น ความเข้าอกเข้าใจ คุณเชื่อในความรัก แล้วคุณก็ยอม ยอมทำ ยอมแลก เพื่อ เพื่อความรัก เพื่อความรัก แม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาที่เข้ามา จะเจออุปสรรคปัญหาที่เข้ามา ด้วยระยะทาง หรือความห่างไกล หรือความรักที่มันเหมือนบททดสอบ บททดสอบในเรื่องของความรัก ธรรมดาค่ะ ไม่มีอะไรที่มันราบรื่น ไม่มีอะไรที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะฉะนั้นความรักสำหรับชาวธาตุดินแล้วในช่วงตอนนี้มันหมายถึงการฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาเพื่อให้ได้มาซึ่งความรัก สู้เด็ดเดี่ยว ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาถึงจะได้มาต้องสู้นะคะ ต้องสู้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง ความรักที่ผ่านมา King of Pentacles ก็อาจจะได้เจอ ความรักเก่าคนรักเก่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็จบกันด้วยดีนะ เป็นความรักที่เข้าใจ เป็นความรักที่ตกลงคุยกันได้ เป็นผู้ใหญ่ เป็นความรักที่ ที่ยอมปล่อยวาง ในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่ได้เลวร้ายมากสักเท่าไหร่ เป็นความรักที่เข้าใจ แล้วก็ คุยกันตกลงกันได้นะคะ ไม่ได้เลวร้ายมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงตอนนี้เหมือนกับว่า คุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ที่มันเข้ามาที่เป็นบททดสอบในความรักในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น จากอะไร จากคนใกล้ตัวนี่แหละนะคะ Nine of Cups อาจจะได้เจอคนที่ ดูดี ดูมีเสน่ห์ เป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ เป็นหนุ่มหล่อก็ได้ เป็นสาวสวยก็ได้ เป็นคนที่แบบหุ่นทะมัดทะแมง ได้เจอความรักที่ดี เป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่ทำงาน เป็นคนที่ดูดีดูมีเสน่ห์ อบอ้อมอารีจิตใจดี มีเมตตา ชอบช่วยเหลือคนอื่น คนนี้ เขาจะเข้ามาเริ่มต้น สานสัมพันธ์ความรัก กับคุณมาเริ่มต้น เขาอาจจะแอบมองแอบส่องคุณมานานอยู่เหมือนกัน แล้วพอช่วงนี้เหมือนเป็นจังหวะที่ ที่จะต้องเปิดเผย ที่จะต้องเปิดเผย ก็เลยเปิดตัว เปิดตัวเข้ามานะคะ เปิดตัวเข้ามา อีกคนหนึ่งมันหมายถึงว่าเป็นคนที่จริงจัง ไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าคนที่จริงจังในเรื่องของความรัก แล้วก็สู้ไม่ยอมถอย เป็นคนที่ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องอารมณ์ก็คืออารมณ์รุนแรงนะคนนี้นะคะ เด็ดเดี่ยว ถ้ารักก็คือ ต้องต้องได้อะ ต้องได้ เพราะว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งความรัก เพื่อให้ได้มาซึ่งคนรักเหมือนกัน สู้แบบไม่ถอย และก็ในช่วงเนี้ย สำหรับใครที่ยังรอ รอคนรัก รอการกลับมา เหมือนกับว่าจะได้รับข่าวดี จะได้รับข่าวดีสำหรับคนที่รอคอยในเรื่องของความรัก หรือ รอคอยการกลับมาของคนรักก็ได้ คนรักอาจจะไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือระยะทางที่ห่างไกลกัน รอคอยการกลับมาของคนรัก อืม ได้ไหม ได้ ก็กลับมานะคะ ก็กลับมา มาเริ่มต้นความรัก ที่ดี มาเริ่มต้นความรักด้วยความสัมพันธ์ที่ดี ตั้งหน้าตั้งตามา เขาก็ รู้แหละว่าคุณยังรอเขาอยู่ คนรักของ ชาวธาตุดินก็รู้ว่ายังรอ ยังรอเขาอยู่ เนี่ย ยังรอเขาอยู่นะคะ ยังรอเขาอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของการพูดคุย การพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ การตกลง การนัดหมาย หรือมีอะไรที่ ที่เคยได้กล่าว ที่เคยได้ ได้พูดกันเอาไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะได้รับข่าวดี บางคนหมายถึงการมั่นหมาย การตกลงต่างๆ ในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่จะกลับมา ที่จะกลับมา ซึ่ง ชาวธาตุดิน ตัวคุณก็ รอด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อใจนะคะ ด้วยความมั่นใจด้วยความเชื่อใจ ช่วงนี้ คุณเป็นคนที่หนักแน่น หนักแน่นจริงๆนะคะ แล้วก็รอด้วยความมั่นใจ รออยู่ตรงนั้นแหละนะคะ อืม รออยู่ตรงนั้นด้วยความมั่นใจ ไม่ได้มีอะไรที่ ที่ ที่ทำให้คุณต้องเสียใจหรือ หรือว่าผิดหวัง แต่บางครั้ง อารมณ์ ที่เกิดจากความเหงา เกิดจากความเศร้า The Moon ในช่วงขณะหนึ่ง ในอารมณ์ของความเศร้าของความเหงา มันเกิดขึ้น มันเข้ามา ทำให้คิด มีความกังวลเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ใน ในครั้งนี้ เกิดจากอะไร เกิดจากระยะทาง เกิดจากความห่างไกล เกิดจากการที่ ไม่ได้มีการพูดคุยหรือขาดการติดต่อสื่อสารกันในช่วงหนึ่งเป็นพักๆ ทำให้เจ็บสิบดาบ หมายถึงความเจ็บช้ำ หมายถึงความเจ็บปวด หรือ เป็นช่วงเวลาจังหวะหนึ่งที่ ที่ไม่ได้พูดคุยกัน ที่ไม่ได้พูดคุยกัน ขาดการติดต่อ หรือใครบางคนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักอาจจะมีการเจ็บป่วย กระทันหันก็ได้เหมือนกัน ในความรักในความสัมพันธ์ แต่ความรักของคุณมันก็ดีนะ ความหนักแน่นน่ะยอมใจชาวธาตุดินเลย ราศีพฤษภกันมังกร ความหนักแน่นในเรื่องของความรัก ความเชื่อมั่น ความไว้ใจ คุณยังมีให้เขาเต็มร้อย คุณยังมี ยังมีให้เขาเต็มร้อย มันคือการรอ แล้วก็เชื่อมั่นในความรักที่จะเข้ามา ในความรักแท้ในการรอคอย เหมือนผู้ใหญ่คุยกัน คุยกันไว้ ตกลงกันไว้ ก็เฝ้ารอ เฝ้ารอการกลับมาของคนรักนั่นเอง The Tower อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน น่าจะเกี่ยวกับปัญหาระยะทางหรือไม่ก็สุขภาพมากกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องความรัก หรือบางคนอาจจะมีการ ห่างไกล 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 เพราะอะไร ขอไพ่ขยายให้ละกันนะคะ ทำไมถึงมี The Tower เข้ามา ขอไพ่ขยายให้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ของชาว ธาตุดิน Eight of Swords มีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามา ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เหมือนกับว่ามีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามา Queen of Cups คุณจะได้เจอกับคนที่ดูดีดูมีเสน่ห์ หรือ ใครคนนี้จะเข้ามา ในความรักในความสัมพันธ์ ในช่วงตอนนี้ ซึ่งตัวคุณรู้ดี The Magician รู้ดี รู้ทุกอย่าง เข้าใจ แล้วก็ เพราะอะไร The Empress เขาเป็นคนที่อบอุ่นอ่ะ เขาเป็นคนที่เพียบพร้อม แล้วก็ดูสมบูรณ์แบบ มันก็เลยทำให้คุณ ไขว้เขวหรือเปล่า King of Cup โอกาสความรักเข้ามา อืม ถึงแม้จะผิดหวังเสียใจหรือมีการจบ แต่ว่า ก็ยังมีความรักดีๆเข้ามาหาคุณอยู่ เข้ามาหาคุณอยู่ เป็นคนที่ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็หมายความว่าเป็นแม่ที่ดีของลูกก็ได้เหมือนกัน เป็นคนที่เพียบพร้อมอยู่ใกล้และอบอุ่นมั่นใจนะคะ มั่นคงในชีวิต ถ้าเป็นผู้ชายก็จะได้เจอคนที่ห่วงใย ห่วงใยดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี เทคแคร์คุณเป็นอย่างดี เป็นคนระเบียบเรียบร้อย เป็นคนดีอ่ะ เป็นคนเจ้าสำอางด้วย แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี เป็นผู้ใหญ่มากกว่า ความรักความผูกพันความห่วงใย จึง จึงมีให้คุณแบบ แบบเต็มร้อยอ่ะ แบบเต็มร้อยประมาณนั้น อืม ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นความรัก สำหรับชาว ธาตุดินราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะ ขอสรุปแบบคร่าวๆก็คือว่าช่วงตอนนี้คุณหนักแน่น คุณมั่นคง คุณรอคอยการกลับมาของคนรักอยู่ อาจจะด้วยระยะทางความห่างไกลที่มันเป็นอุปสรรคทำให้ตัวคุณและเขาต้องมีการพลัดพรากหรืออาจจะจบกันไป แต่และแล้วความรักความสัมพันธ์ก็เกิดขึ้นมาใหม่ เป็นรักครั้งใหม่ ซึ่งถ้าเป็นผู้ชายไพ่ใบนี้นะคะ ชาวธาตุดินก็จะได้พบกับผู้หญิงที่ ดูดี ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นแม่ของลูกได้ ดูอบอุ่น มั่นคง อยู่ไกลแล้วปลอดภัย มั่นคงในฐานะดี ถ้าเป็น ผู้หญิงชาวธาตุดินก็จะได้พบกับผู้ชายที่ดูดี ดูอบอุ่น ดู ดูรักครอบครัว ดูโรแมนติก ใส่ใจห่วงใยนะคะ เป็นคนที่ดีคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุดินสู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณีจะได้ทำคลิปดีๆนะคะ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ